อุ้ยเฮอร์เมอร์ขึ้นแป๊บนึงครับ ผมไม่ศรัทธาในลักคาม่าเลยครับผมไม่ศรัทธาในลักคาม่าเลยนอกจากจะเป็นการเอามันไปแข่งไม่ศรัทธาใน deck นี้เลย เพราะมันเป็น deck ที่แพ้ aggro แพ้ aggro แบบแพ้มากๆอ่ะแพ้แบบสู้ไม่ได้ ผมเลยไม่ชอบ
The dark beckons.
เรามีเหมือนกัน
The order rewards its faithful.
<laughs> เราก็มีเหมือนกัน ผมอยากจะใช้อันนี้อ่ะ มันจะ refill spell mana ให้เรา
You cannot escape.
แล้วก็ จริงๆอยากเอาบวกเลือด3อ่ะ ผมอยากใช้ Deep Meditation turn ต่อไปครับ อยากใช้ Deep Meditation turn ต่อไปอ่ะไม่รู้มันโลภไปหรือเปล่ามันโลภไปแหละ แต่ deck เนี้ยมันเป็น deck ที่มีตัว Elusive อยู่แล้วอ่ะเราทำให้ Elusive ตัวนี้รอดอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่เราจะ เล่นต่อไปได้ง่ายขึ้น เฮ้ยเขาเลือกที่จะให้ตัวเขารอดแทนที่จะ trade อะครับ เฮ้ย เล่นสาย defensive อะคนเนี้ย คือใช้เหมือนกัน มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขาจะใช้เหมือนกัน ก็คือกำไรเราอะกำไร จั่วมา2ใบแล้วก็ผ่าน แล้วก็ผ่านจบ ผ่านครับไม่เล่นครับ ว้าว
Let none disturb my meditation. Ah, silence.
ผ่านผ่านผ่าน สลับ2ตัวแล้วก็ได้รับ barrier Stand United ลงเฮอร์เมอร์ได้ครับแต่ลงเฮอร์เมอร์ไปแล้วตายนี่ไม่แย่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่การ์ดยิงเขามีป่ะวะ การ์ดยิงไม่มี การ์ดยิงไม่มีดิ deck นี้การ์ดยิงไม่มีนอกจาก single combat ใช่การ์ดยิงไม่มีนอกจาก single combat เท่านั้น ไอโอเนียไม่มีการ์ดยิง ไอโอเนียไม่มีการ์ดยิงลงได้ มานรกมาแล้วนรกของเทอร์เลต ใช่ครับไอโอเนียไม่มีการ์ดยิงครับทุกคน ถ้าเป็นพิสโเวอร์อาจจะมีการ์ดยิงอันเนี้ยเป็นไอโอเนียเลยไม่มีการ์ดยิง ปาบเทอร์เลต come on ไป go go ลูก ไปเลยลูก ฟิลล่า
I long for a worse opponent.
Oh my god ยากละ Get Exile 2ใบก็แย่แล้วเปลืองโว้ยเปลืองเปลืองใช่ใช่มี barrier อยู่มี barrier อยู่ What เอาจริงดิ เอาจริงดิครับ กูอาร์คเรียวเอาจริงดิ เรามี barrier ใช่ครับเรามี Stand United เนี่ยคอร์ส6เราจะได้ตีทะลุมา
It's smaller than the diagram.
ใช้อีกดีไหมอะ เก็บเป็น mana spell ดีกว่า แต่มันน่าฆ่ามากเลยนะมันน่าฆ่ามากเลยอะ คือฆ่าทิ้งได้อะเอาจริงๆอะฆ่าทิ้งได้ turn ต่อไปเราเป็น mana ยังไงเราก็กันเฮอร์เมอร์ได้ครับใน turn ต่อไปมันหาจังหวะใช้ Thermogenic Beam ยากอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะมี barrier เขามีนู่นมีนี่มีเต็มไปหมดนะครับมีเป็นล้านอ่ะมีการเคาน์เตอร์เป็นล้านอ่ะ ใช้ตอนที่ใช้ได้ผมว่ามัน work กว่าว่ะ ถ้าไม่ใช่ deck เนี่ยผมไม่ใช้หรอก <laughs> ไม่ใช่ว่าเจอไอ้ deck ป้าเนี่ยไม่ใช้แน่นอน ลงไปอีก turret ขาดอีก4 attack เฮอร์เมอร์จะ level up ตีได้ครับ ตีได้1ถ้าตีอีก2ตัวฟิลล่าได้ level up ไม่เอาเอาตีตัวเดียวพอ turret vs OTK เขาจะฟาร์มจาก turret เราได้แต่ว่าเราจะไม่ให้เขาฟาร์มง่ายๆผ่าน Stand United turn ต่อไปใช้ Stand United แล้วเฮอร์เมอร์ level up พอดี
Let them eat swords.
โดนลากไปกิน Stand United สลับ ปิ้ง ว้าวเอฟเฟกต์อย่างเท่ ฮ่าฮ่าไม่ตายหรอกน่า ฉันน่ะไม่ตายง่ายๆหรอกน่าฉันน่ะเป็นหนึ่ง Heimerdinger เชียวนะฮ่าฮ่า Heimerdinger What happened? Oh my god Are you fucking kidding me? Okay แรงร่าง ผมจะชอบมากเลยอะถ้ามันไม่ใช่เป็นการ์ดเอาไปไข ถ้ามันสวยกว่านี้เฮ้ยแต่ผมชอบอะเอฟเฟกต์มันก็สวยนะคือเอฟเฟกต์มันสวยแต่ว่าไม่อยากให้มันเป็นการ์ดเอาไปไขอะ มันดูแบบ ดู low cost ไงไม่รู้ ใช้ Dragon Rage Kick ได้ หรือใช้แบบอย่างอื่นก็ได้ ผมต้องใช้พวก3 mana spell ไม่เตะขึ้นมือตอนนี้มันเสี่ยงเตะขึ้นมือตอนนี้มันเสี่ยงครับมันเสี่ยงที่จะโดน deny โดน deny มาเตะขึ้นมือก็หายดิจริงป่ะ เสี่ยงยังเสี่ยงอยู่ เนี่ยครับคือ turret ได้บวก1บวก1หลังจากที่ Hammer level up What the ซาด deny ไม่มี deny ไม่มีมันเอางี้จริงๆ ใช่ recall ก็ไม่มาไม่มีอะไรมาสักใบเลย stand alone ด้วย
Just the way I like it. My most groundbreaking
ไม่ตายนะครับไม่ตาย Ephemeral สั่งให้ตายแต่ตัวมันไม่ตาย ต้องเอา turret ตีให้ตาย ต้องเอา turret ตีให้ตายเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ ต้องเอาพวก turret elusive เนี่ยตีให้ตายแต่มันไล่ elusive ไปกินได้ดิ
I will cut you down.
โอ้โห
Try me.
ลากเฮอร์เมอร์ไปกินด้วย
Try me.
แต่ก่อนที่จะลากเฮอร์เมอร์ไปกินอะ ทิ้งวายไปเลยอะวายไม่ได้ใช้แล้วอะ ดาร์คเลตคิกก็ไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวนะใช้ได้ดาร์คเลตคิกใช้ได้ ดาร์คเลตคิกใช้ได้ครับ ใช้ได้6 damage ใส่ทั้ง Nexus แล้วก็ทั้งตัวฟิโอล่า คือมันจะทำ6 damage ทั้ง2อันอะ
Nothing but cheap toys and tricks.
มันไม่เลเวลดีนะมันไม่ level up ทั้งคู่อะคือมันแบบนับตัวนับเป็นตัวครับฟิโอล่ามันนับเป็นตัว <sighs> ยังดีที่มันนับเป็นตัว ไม่นับเป็นตัวนี่ร้องไห้เลย4 damage พอดีเขาต้องหาทางเอาตัวรอดอะ ไอฟิโอล่า เอาสวยดิครับอย่างนี้เอาสวยดิครับ mana หมดแล้วเอาสวยดิครับเอาสวยดิก็มาดีครับอมตะแล้วไงวะ อมตะก็มาดีครับ ใช่ครับ Nexus ไม่อมตะครับ ถึงแม้ว่าตัวมันจะอมตะแต่ Nexus ไม่อมตะครับอย่าไปสู้กับมันอัด Nexus มัน จบ กรณีนี้จะเก็บ Thermogenic Beam ไว้นะครับ Retreat เก็บไว้ใช้ได้ มาคู่กันเลย Retreat กับเอสเรียลอันนี้ชอบมากอันนี้ชอบมากผมกดไลค์สิ่งนี้มากเลยกระทืบเลยกระทืบไลค์ ลงตัวนี้ตั้งบอร์ดไปก่อนได้นะ แต่ถ้าอย่างนั้นเราจะใช้ Retreat ไม่ได้ผ่านก่อนรอดูเขาจะลงอะไร วอเชฟ หลับตาหยิบ deck ลง rank ตาย ถ้า inorin แสมซับจะถ่ายรีวิวห้องไหมครับอยากดูเฮ้ยจริงๆอ่ะมีนะ คือพูดถึงรีวิวห้องอ่ะมีนะ แต่มันอยู่ในโซน supporter ของ Facebook เคยถ่ายแล้ว ทีโม่ buff จาก 1-1 เป็น 2-2 เอากลายเป็น 1-3 มีแต้มคูณเหตุ4ถ้า buff งี้ผมว่าเกมพังพังดิวะ <laughs> ไม่เหลือ ต้องปล่อยครับต้องปล่อยอี2ตัวนี้ ปล่อย
I've got your back.
8 damage ผมละเกียด mid lane จริงๆเลย
My steel is yours.
mid lane มันชนะ control
Don't blink or you'll miss me. Watch and learn.
We each hold a world within.
โอเคผมรู้ว่าผมจะเล่นยังไงผมรู้ว่าผมจะเล่นยังไง ผมจะยิงอันนี้แล้วเดี๋ยวผมจะ Hypnotic Beam ใส่ใบนี้ อันนี้คือ match up แพ้ทางนะครับอันนี้คือ match up แพ้ทางเราแพ้ทางมัน เราแพ้ทางมันจริงๆแต่ผมจะชนะมันให้ได้ โอเค ได้ Dragon Link ละ เวลจะ up ยังไม่ up อีก
Breathe in, breathe out.
คือผมว่า retreat มันดีมากเลยนะครับ ค่อนข้างดีมากเลยผมชอบ เขาจะทำอะไร นั่นไงกูว่าแล้วเพราะว่ามันใช้อย่างนี้ยังไงล่ะ retreat หนี retreat retreat ใครจะอยู่ไรบ้า โอเคทีนี้ผมมีไอเดียอย่างหนึ่งคือ จริงๆเอาอันนี้ลงก็ได้นะเอา Shadow Assassin ลงก็ได้คือ retreat มันได้ return กลับคืนมา เอสเแล้วกันเพราะตาต่อไปเราจะตีไง แล้วก็ใบนี้จะยังไม่ใช้ครับเพราะว่าเราใช้ spell ไปแล้ว2ใบคือมันดีตรงที่มันปั๊ม Dragon Link ได้ด้วย คือเราใช้ spell ไปแล้ว2ใบครับ
What is gained with
มา Dragon Link ดูดเลือด
malevolence?
อุ้ยมีตัวนี้อีกใบหนึ่งกูดเลย คือ SEO เราไม่ตายง่ายๆแน่นอนนะครับ SEO เราไม่ตายง่ายๆแน่นอนเรามี retreat คือเขาจะทำอะไร <laughs> SEO มันไม่ตายอะตายยากอะ ตายยากจัดๆ
No closer!
โอเค trade ได้สวยครับ ใบนี้ทำให้เราสู้กับ mid lane ได้เพราะ SEO รอด เฮ้ยเดี๋ยวทำแบบนี้ไม่ work นะคุณถ้าสมมติผมมี Static Shock ล่ะคุณตายหมดเลยนะเอาจริงดิ อย่าบอกนะ งั้น เราใช้ Deep Meditation ก่อนแล้วกันเผื่อได้ Gotcha อันนี้ก็ได้นะครับ Possessive Prime คือเราได้บอร์ดด้วย ได้บอร์ดด้วยแล้วเราไม่เสียอะไรด้วย คือได้ทุกอย่าง ปับ <laughs> กลับไป กลับไป ปัก
Can't stop me.
โอเค ทีนี้ ผมต้องยิงไอ้นี่ออกก่อน Get out SL สายพิวใช่ อันนี้คือ SL สายพิวครับ SL ที่มี Arcane Shift <laughs> สายนี้คือสายที่มี Arcane Shift ซึ่งดีดีดีผมชอบสายนี้มาก SL สายพิว
Breathe in, breathe out.
ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง แพ้
Didn't think her big.
ก็กาเรนนะ กาเรนอย่างนั้นนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะกันอะไรยังไงเขาดีครับ กำลังคิดว่าจะรอเขาตีก่อนรอเขาตีถ้าเขาตีมา3ตัวเรากันอะไรได้บ้าง recall มันกลับดีปะผมว่า recall มันกลับก็ไม่แย่นะเบรกแบบไม่ให้อ่ะแต่ก็มีวิธีอยู่นะมีวิธีกวนตีนอยู่ครับผมจะแสดงให้ทุกคนได้ดูแต่ว่ามันออกจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันคือเทคนิคของการที่เราเอาตัวไปบล็อกแล้วก็ retreat ขึ้นมือแล้วก็ใช้เวทลงไปอีกทีหนึ่ง คือมันเป็นศาสตร์กวนตีนของ retreat อะ คือเขาจะไม่ได้ stride นึกออกว่าเขาจะไม่ได้ stride recall การเล่นกลับ ผมว่า recall การเล่นกลับดีที่สุดเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนจากการเล่นวายนะครับมันจะดูแบบดูโหดขึ้นเยอะเลยคือการเล่นจะลากคนหนึ่งมาตีได้ จบ turn what
Watch and learn.
ทำไมอะ ทำไม จบ turn เฉย เรารอปิดเกมตอน mana 10อยู่แล้ว
Easy. Like my name.